องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
ครับวันนี้นะครับเราจะพาไปดูที่ดินถูกอีกหนึ่งแปลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แปลงนี้นะครับอยู่ใกล้เทศบาลจัตุรัสด้วยนะครับน้องแมม
ใช่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ไหนคะพี่นัทคะ
ตอนนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับเราอยู่กันที่ห้างโลตัสนะครับ
ใช่ค่ะ
จัตุรัสนะครับผม
ค่ะ
ก็อยู่ตรงถนนสองศูนย์หนึ่งนะครับผมหรือชัยภูมิสีคิ้วนี่เองนะครับน้องแมม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางตั้งแต่จุดเริ่มต้นตรงโลตัสจัตุรัสนะครับจนไปถึงที่แปลงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
น้องแมมครับที่ดินแปลงนี้ที่เราจะไปดูกันเนี่ยเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
เนื้อที่ สอง งาน สาม ตารางวาค่ะหรือ
โอ้
สองร้อยสาม ตารางวาค่ะพี่นัท
ครับผมแปลงนี้ขอบอกเลยนะครับติดถนนคอนกรีตนะครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้แปลงสวยอีกแปลงหนึ่งเลยครับเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยนะครับผม
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะใช้ถนนสองศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็จุดเริ่มต้นนะครับอย่างที่แจ้งท่านผู้ชมไปก็คือโลตัสจัตุรัสนะครับผม
ค่ะ
ไปกันเลย
โก้ <laughs>
go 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 go
ใช่แล้ว ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะ แหม่มกับพี่นัทนะคะ ในนามขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ หรือช่อง NW Realestate เจ็ดแปด นะคะ เรากำลังจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดินปลูกบ้านนะคะ สองร้อยสาม ตารางวาค่ะ อยู่ที่ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัสนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ ตอนนี้เราอยู่ในโลตัสจัตุรัสนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาทักทายแล้วนะคะ คุณ N Mobile นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แหม่มกำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินปลูกบ้านนะคะ สองร้อยสาม ตารางวานะคะ อ่า ตอนนี้เราก็ถ่ายทำไลฟ์สดนะคะ ทาง YouTube ช่อง NW Realestate เจ็ดแปด ให้คุณผู้ชมได้ชมเบื้องต้นก่อนแบบสดๆ พร้อมๆกันเลย
ใช่ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับอาอยากชมภาพคมชัดนะครับรอสักนิดนะครับเพราะเรากำลังถ่ายเส้นทางไปด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนถนนนะครับสองศูนย์หนึ่งนะครับหรือ
ตอนนี้ <laughs> พูดพร้อมกัน ใช่ค่ะ
ชัยภูมิสีคิ้วนะครับมุ่งหน้าสู่ตัวจังหวัดนครราชสีมานี่เองนะครับผม่
ใช
เดี๋ยวล่ะ
หรือโคราชบ้านเอง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ไปเลยเราเดินทางไปแล้วนะครับผม
ค่ะ จากจุดนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ จากจุดนี้เราจะไปที่ดิน อ่า สองศูนย์สาม ตารางวาเนี่ย ประมาณ สอง กิโลเมตร จากโลตัสจัตุรัสค่ะ
ใช่ครับตีเป็นนาทีก็ประมาณสามนาทีได้แค่นั้นเองนะครับน้องแมน
อ่าสองสองสามนาทีแค่นั้นเองนะคะ ตอนนี้เราก็จะถ่ายทั้งทาง YouTube นะคะ กล้องอาจจะมืดไปหน่อย อ่า ต้องขออภัยด้วยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้แหม่มใช้กล้องสาม สามเครื่องนะคะ ก็คือโทรศัพท์สามเครื่องเลย ก็จะเป็นโทรศัพท์สำหรับไลฟ์สด อ่า YouTube นะคะ แบบให้ดูเบื้องต้นก่อน และ อีกกล้องหนึ่งก็คือโทรศัพท์ที่ถ่ายวิดีโอนะคะ และอีกโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็คือว่าถ่าย Facebook นะคะอ๋อและอีกโทรศัพท์เครื่องหนึ่งคือใช้ จี พี เอส นะคะ คุณผู้ชม
ใช่ครับเนี่ยน้องแหม่มเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า
มีสี่เครื่องเลยต้องใช้พร้อมกัน
เมื่อเราขึ้นบนทะไอสะพานนะครับ
สะพาน
ลงสะพานมาแล้วนะครับให้ชิดซ้ายนะครับแล้วก็ชะลอความเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดอะไรเนี่ยนะน้องแหม่มวัด
เดี๋ยวแม่อ่านแป๊บนึง
บ้านหลุงงิ้วใช่ไหมคะน้องแหม่ม
วัดบ้าน หลุบงิ้ว
หยุกงิ้วใช่
วัดบ้านหลุบงิ้ว ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าถนน อันนี้คือแหม่มกับพี่นัทยังไม่เคยไปนะคะคุณผู้ชม เราจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินพร้อมๆกันนะคะ เราเลี้ยวเข้าทาง บ้านหลุบงิ้ว
หลุบงิ้วถูกต้องค่ะ
บ้านหลุบงิ้ว ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ ขออภัยคุณผู้ชมทางช่อง YouTube ที่เป็น ที่คุณผู้ชมแจ้งว่าภาพอาจจะมืดนิดนึง เพราะว่าแบบใช้โทรศัพท์สี่เครื่องเลยค่ะ
เนี่ยน้องแมวครับพอถึงตรงนี้นะครับก็เลี้ยวนะครับ
ใช่ เลี้ยว ตรงป้ายตรงป้ายที่เขาบอกว่าถึงแล้วบ้านด่านใช่ไหมคะแต่เราเลี้ยวซ้ายนะคะ
ซ้ายนะครับผม ใช่ค่ะ
เราก็ยังมาถนนคอนกรีตอยู่นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ถนนกว้างขวางมากๆเลย มีไฟฟ้าแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มีวิวทุ่งนาด้วยสวยๆ
ใช่ครับสวยงามมากๆบรรยากาศดีมากๆเลยนะน้องแมม
บรรยากาศดี ใช่แล้ว
ก็อยู่ในชุมชนเลยนะครับน้องแมม
ใช่ค่ะ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่ประมาณเท่าเท่าไหร่นะครับน้องแมมต้อง
สองร้อยสาม ตารางวา เราเข้ามาทางโรงแรมบ้านด่านรีสอร์ทนะคะเข้ามาทางโรงแรมบ้านด่านรีสอร์ทนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ นี่พอถึง
จำชื่อตรงนี้ไว้ได้
พอถึงแยกนี้แล้วนะครับน้องแหม่มก็เลี้ยวขวานะครับ
ค่ะ เลี้ยวขวา ถ้าเลยโรงแรมบ้านด่านรีสอร์ทให้เลี้ยวขวานะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ตรงนี้ยังเป็นคอนกรีตอยู่นะคะคุณผู้ชม
คอนกรีตอยู่นะครับผม
ที่ดินแปลงนี้เหมาะเหมาะปลูกบ้าน
และแล้วถึงแล้วใช่ไหมคะน้องแหม่ม
ไหนคะพี่นัทอุ้ย
<laughs> จำได้ไหมคะที่
ไกลมากต้นมะขาม
ท่านผู้ชมบอกต้นมะขาม
ว้าวว้าวใช
โอ้แป๊บเดียวถึงเลยนะคะน้องแหม่ม
่ โอ้โห สวยมากเลย แล้วแล้วเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามด้วยนะคะ
เอ นี่ครับถึงแล้วนะครับแปลงที่ดินเนี่ยน้องแหม่ม
เขากำลังปลูกมันสำปะหลัง ว้าวต้นมะขามต้นนี้ถูกต้องแน่นอน
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราลงไปชมแปลงที่ดินด้วยกันเลยนะครับ
พี่นัทค่ะ แบบยังพูดไม่ไม่เยอะเลยนะคะ <laughs> ถึงแล้ว
<laughs> ถึงแล้วเหรอคะน้องแหม่ม
โอ้โห ใกล้มากนะคะ
ไกลมากเดี๋ยวพี่นัท
ใช่
หาที่จอดรถสักครู่หนึ่งนะครับน้องแหม่ม
เราเราต้องจอดที่ไม่ตรงกับแปลงที่
ค่ะ
เวลาที่เราถ่ายรูปด้านหน้าเนี่ย จะได้เห็นแนวของถนน ที่ติดกับที่ดินให้ชัดเจนนะคะอ้าวโอ้โหสวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมที่ชมทางไลฟ์สด
สวยมากครับ
ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ และคุณผู้ชมที่ชมทาง Facebook นะคะ จะได้ชมพื้นที่ก่อนใครเลยนะคะ แล้วก็ตัดสินใจก่อนได้ด้วยนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมที่รอชมคลิปเต็ม ทางวิดีโอคลิปก็ต้องรอให้เรากลับกลับบ้านก่อน แล้วก็กลับไปโคราชก่อน แล้วก็ไปตัดต่อตามคิวนะคะ เพราะว่าแหม่มไปถ่ายมาหลายแปลงนะคะ ช่วง สองสาม วันนี้นะคะ เอาแบบรัวๆเลยนะคะคุณผู้ชม
ได้ค่ะ
อ๋อ ใช่ ที่ตรงนี้สวยมากเลย เพราะว่าคือ
ใกล้ถนนสองศูนย์หนึ่งด้วยนะคะน้องแมว
ใช่ห่างห่าง สี่ร้อย เมตร คือแหม่มจะบอกว่าเวลาที่ เอ่อ เจ้าของที่ดินฝากขายมาเนี่ย เจ้าของจะให้โฉนดมาหน้าหลังแค่นั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็รูปภาพบางทีอาจจะเป็นรูปยังไม่อัปเดตนะคะ ที่เจ้าของบางทีเจ้าของ อ่า เจ้าของไม่ได้มีเวลาหรือว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ เจ้าของก็อาจจะไม่สะดวกในการที่จะถ่ายรูปมาให้เรานะคะ และแหม่มก็อยู่โคราชด้วย ก็ได้มาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ได้มา ยังไม่ได้มาถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชม บางทีคุณผู้ชมถามแบบรายละเอียดเนี่ย แหม่มก็จะไม่ตอบ เพราะว่าแหม่มจะไม่ตอบแบบว่า เอ่อ พูดไปโดยที่เราไม่มั่นใจนะคะ แหม่มจะบอกว่าให้คุณผู้ชมมาดูจากพิกัดก่อนก็ได้แบบนั้นนะคะ แต่ถ้าแปลงไหนเนี่ยที่แหม่มเข้ามาถ่ายแล้ว แหม่มอะจะตอบคุณผู้ชมแบบละเอียดเลยนะคะ ส่วนชอบหรือไม่ชอบอันนั้นคุณผู้ชมตัดสินใจได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินพร้อมๆกันนะคะ เป็นทาง YouTube ก่อนสัก ห้า นาทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแหม่มจะต้องเผื่อเวลาในการถ่ายคลิปวิดีโอด้วย เราจะต้องทำงานแข่งกับพระอาทิตย์นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าพระอาทิตย์ตกแล้ว แสง แสงหายหมดเลยไม่สวยนะคะ แหม่มก็ต้องพร้อมในการสู้แดดด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะออกมาภายนอกกันดีกว่า ค่ะพี่นัทดูแล อ่า ช่อง YouTube NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะส่วนแหม่มจะถ่าย
ได้ค่ะ
อ่า Facebook แหม่มวิภาวันนะคะ Facebook แหม่มวิภาวัน
เดี๋ยวขอ
หากคุณผู้ชมสนใจก็มาติดตามได้นะคะสนใจที่สวยๆ
ขออนุญาตนะครับภาพอัดสั่นนิดนึงนะครับ
ค่ะ ว้าว ตอนนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแหม่มก็อยู่หน้าแปลงที่ดิน เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมทาง YouTube ก่อน แป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่นัทพาคุณผู้ชมชมที่ดิน แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวแหม่มถ่ายให้คุณผู้ชมทาง Facebook ดูเบื้องต้นนิดนึงนะคะ ตอนนี้จะได้เห็นบรรยากาศแบบพร้อมๆกันเลย
ครับน้องแหม่มครับนี่ที่ดินแปลงนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับสองร้อยนะครับสามตารางวานะครับอยู่ใกล้ถนนสองศูนย์หนึ่งนะครับที่ เทศบาลตำบลจัตุรัสนะครับแปลงนี้นะนี้ เขา ทำเกี่ยวเนื่องกับการเกษตรตอนนี้น่าจะลงมันสำปะหลังอยู่นะครับก็เห็นรูปแปลงนะครับชัดเจนมากๆนะครับตรงด้านนี้นะครับแล้วก็ ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับคอนกรีตแบบนี้เลยนะครับเมื่อกี้เราเข้ามาจากถนนสองศูนย์หนึ่งนะครับก็ตีไปประมาณสี่ร้อยกว่าเมตรนะครับประมาณประมาณการสี่ร้อยกว่าเมตรนะครับก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับแปลงนี้ก็เป็นอยู่ในทำเลนะครับของชุมครับชุมชนนะครับก็หากใครสนใจนะครับก็โทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี นะครับมาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวคุณแหม่มนะครับจะส่งเอกสารนะครับแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดนะครับผมให้โดยละเอียดนะสำหรับลูกค้าที่มาดูตามพิกัดนะครับจุดสังเกตนะครับก็คือต้นมะขามต้นใหญ่ทางด้านนี้นะครับผมก็มีอยู่ต้นเดียวนะครับอยู่หน้าแปลงเลยนะครับที่ดินเลยนะครับผม ก็รูปแปลงนะครับรูปแปลงเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป๊ะๆเลยนะครับผมก็ถมแล้วนะครับตอนนี้ก็ลงมันสำปะหลังอยู่นะครับในพื้นที่นะครับผม ก็ในแปลงที่ดินนะครับมีหน้าแปลงมีเสาไฟฟ้านะครับมีน้ำมีไฟฟ้านะครับผมทำเลดีมากๆนะครับอีกหนึ่งแปลงนะครับที่อยากให้ทางท่านผู้ชมนะครับได้ รับชมกันนะครับผมสำหรับข้อมูลนะครับก็โทรสอบถามได้เลยใช่ไหมคะน้องแหม่มคะ
ใช่ ๆ ก็เดี๋ยว อ่า ทักทายคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ รับชมผ่านทางช่อง YouTube NW Realestate78 อะ ได้รับชมก่อนใครทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าเราจัดคิวให้ก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจบจากคลิป เอ่อ ไลฟ์สดเนี้ย แบบถึงจะทำคลิปวิดีโอนะคะ คุณผู้ชม ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ สองร้อยสาม ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านกอกนะคะ ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ ขนาดพื้นที่ สอง งาน สาม ตารางวา หรือ สองร้อยสาม ตารางวา เจ้าของแจ้งว่าให้เขาเช่าปลูกมันสำปะหลังอยู่ ก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ค่ะ
อ่าละ
เนี่ยรูปแปลงเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับน้องแหม่ม
คือคือแค่เขาทำแค่นั้นถูกเปล่า
ใช่ค่ะ
ก็คือหน้ากว้าง
ก็ปัก ปักตอนนี้เขาลงมันอยู่นะครับน้องแหม่ม
เขาลงมันสำปะหลัง ก็คือหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบ เมตรแล้วก็ลึกประมาณ
เนี่ยนะครับ
สี่สิบ เมตร อันนี้คือโดยประมาณคร่าวๆ
ใช่ค่ะ
อ่า เขาจะมีด้านซ้ายมือนะคะคุณผู้ชม ด้านซ้ายมือจะมีต้นมะขามอยู่ตรงนี้ ก็ได้ไปด้วยถูกไหมคะพี่นัท เป็นมะขามเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ไปด้วยเลย อ่า มีต้นมะขามนี่ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงาม ติดถนนสาธารณประโยชน์คอนกรีตอย่างดี แล้วถนนนี้ก็คือกว้างมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม
กว้างอยู่นะคะน้องแหม่ม
มีไฟฟ้านะคะ มีไฟฟ้า มีน้ำประปา มีเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านก็แบบ วันนี้เรามาก็เหมือนแบบสงบๆนะพี่นัทเนาะไม่มีแบบเสียงอึกกระทึก
ใช่ค่ะ
เอ่อ รบกวนอะไรทั้งสิ้นเลย เป็นบรรยากาศแบบน่าอยู่
เนี่ยน้องแหม่มนะครับที่พี่นัทบอกนะครับที่บอกท่านผู้ชมไปมีจุดสังเกตคือเข้ามาก็มีต้นมะขามนะไหมแล้วก็ทางซ้ายมือเนี่ยเราเห็นลูกมะม่วงแล้วนะครับน้องแหม่ม
ใช่ อา ถ้าเรา อา ใช่ ซ้ายมือ พี่นัทมะม่วงนี่จะได้ไปด้วยไหม
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
ไม่น่าเนาะ ไม่น่า ได้มอง
ได้มอง
เดี๋ยวเรามาปลูกเองก็แล้วกัน
ใช่ค่ะดิน
เรามาปลูกเองก็ได้
เนี่ยให้ ให้ดูว่าดินดีเนี่ย จนมะม่วงเนี่ย
ใช่
ดูดิน้องแหม่มลูกใหญ่มากเลย <chuckles> ลูกใหญ่มากเลย
อุ๊ยเขียวเนาะพี่นัทเนาะ เขียวเสวยอะแบบว่า
เต็มต้นเลยครับเนี่ย
ใช่ ๆ คุณผู้ชมขา ที่ดินแปลงนี้ เอ่อ มาก ๆ เลย แบบ แบบ อ่า แปลงนี้แบบรีวิวง่ายมาก ก็คือ ตามนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมตามมันสำปะหลังนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เนื้อที่ สองร้อยสาม ตารางวานะคะ มีโฉนดครุฑแดง นส สี่จอนะคะคุณผู้ชม ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับโลตัส สอง กิโลเท่านั้น
เมื่อกี้ยังแป๊บเดียว มาถึงแล้ว
ใช่ยังยังพูดแบบว่านิดเดียวอยู่เลย
ยังพูดไม่ <chuckles>
แบบจบเร็วไป <chuckles>
จบเลยเรา เราเริ่มจากโลตัส อ่า ใช้ตัวอำเภอเลย
จัตุรัส
จัตุรัสเลยนะครับผม
ใช่ แล้วเจ้าของก็แจ้งว่าอยู่ อยู่ เอ่อ ฝั่งเดียวกับวัดสิริพงษาวาส ตรงตัวเทศบาลจัตุรัสอยู่แล้ว แต่เราจะต้องเข้ามาด้านซ้ายมือซอยวัดหลุบงิ้วใช่ไหมคะพี่นัท
หลุบงิ้วใช่
วัดหลุบงิ้ว แล้วคุณผู้ชมเข้ามา
รู้สึกว่ารู้สึกว่าท่านผู้ชมน่ะสามารถเข้าได้หลายเส้นทางนะครับพี่นัทพี่นัทเห็นว่ามีตั้ง
เข้าได้หลายเส้นทาง
สามสี่ เส้นทางนะครับผม
ใช่แต่ว่าจากถนน สองศูนย์หนึ่ง นะคะคุณผู้ชม สี่ร้อย เมตรเท่านั้น และคุณผู้ชม อ่า เข้ามาทางโรงแรมบ้านด่านรีสอร์ทนะคะ ที่เราผ่านมาเมื่อกี้คือเราต้องผ่านหน้าโรงแรมให้ได้ก่อน
ใช่ครับ
แล้วพอถึงหน้าโรงแรมแล้วตรงมาแล้วเลี้ยวขวาใช่ไหมคะพี่นัทนิดเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตามพิกัดมาก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
นิดเดียว นี่ถึงแล้ว <chuckles>
ตอนนี้คุณผู้ชม อ่า กำลังรับชมที่ดินสวยๆนะคะ หากคุณผู้ชมนะคะต้องการที่จะเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามแบบได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่า แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ติดตามเพจ Facebook ของเรา ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Realestate78 นะคะ ตอนนี้แหม่มกับพี่นัทนะคะ ขอตัวทำคลิปวิดีโอไปฝากคุณผู้ชมก่อนนะคะ เพราะว่าทางไลฟ์สดเนี่ยแหม่มก็คือเข้าใจอยู่ เข้าใจแบบคุณผู้ชมว่าแบบมืดอะไรอย่างงี้
อาจจะมืดหน่อย <chuckles>
ใช่ แต่ว่าแหม่มก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบเบื้องต้นก่อนแบบด่วนๆ แล้วก็เห็นพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมอดใจรอคลิปเต็มอีกสักไม่กี่วันนะคะ เดี๋ยวเรารีบตัดต่อเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องแหม่มนะครับ หากว่าท่านทางผู้ชมนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรสอบถามเรามาได้ตลอดเวลานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับ แล้วก็ แอดไลน์ ไอ ดี มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมและคุณแหม่มนะครับ ต้องขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย <chuckles> ตกลง